สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่กับเฟย์ เพื่อนที่มหาลัยนะคะ อะไร อ๋อ ไม่แต่งหน้างอน <laughs> ไม่แต่งหน้าห้ามถ่าย อยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักเที่ยง <laughs> แต่เหมือนจะสาย <laughs> ไปเรียนกันมาค่ะ ก็หลายคนถามว่าทำไมเรียนใส่ไพรเวทได้ เพราะว่ามหาลัยสแตมฟอร์ดนะคะ ใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยพักเที่ยงแล้วมาทานข้าวกันนิดนึงเนื่องจากหิวมากเมื่อเช้ายังไม่ได้กินเลย ตื่นเช้ามาก8:30เฮ้ยของเราหรือเปล่า นี่ค่ะ ของอาจารย์ค่ะ นี่ น่าทานไหมอ่ะ เรามายั่วยวนคนหิว ร้านนี้ก็เป็น ห้างที่อยู่แถวๆมหาลัยนะคะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างคิดถึง แล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์ในวิดีโอ ทุกอันนะคะ ชื่นใจมากก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่มาเม้นดีๆตลอด มาเม้นแบบน่ารักเป็นห่วงเป็นกำลังใจให้ ไม่คิดว่า เราแบบ คนไม่รู้จักกันเนาะจะมีความรู้สึกที่ดีให้กันขนาดนี้ก็ขอบคุณมาก บอกจริงว่าแบบ รู้สึกดีดีใจค่ะ <laughs> ก็ ใช่เดี๋ยว คราวก่อนเนี่ยก็จังได้อัพใน Instagram เรื่องเกี่ยวกับการทำหนังสือสวดมนต์นะคะ แล้วก็มียอดเข้ามาทำนี่หลายหมื่นมากเลย จนตอนนี้คือหนังสือเนี่ยกำลังจะพิมพ์เสร็จแล้วนะคะสำหรับคนที่ได้ร่วมเนี่ยก็คือหนังสือกำลังจะไปแจกที่วัดนะคะจำนวนหนึ่งและอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยสรุปจะส่งมาให้กระจังด้วย แต่ว่า กระจังก็คงเอาไปแจกสำหรับคนที่เขาจะได้ใช้เนาะจะได้บุญกันนะคะ ก็ถ้าตอนนี้นะคะเพื่อนๆอยากร่วมกันทำบุญนะคะ ตอนนี้มีโครงการนะคะ สร้างห้องน้ำนะคะของวัดนะคะ เป็น วัดจังหวัด อะไรไม่แน่ใจ แต่ว่ามีรายละเอียดอยู่ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัพรายละเอียดนะคะ ก็อยากให้ช่วยกันเยอะๆเนาะจะได้ทำบุญด้วยกันค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย